สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนานมากกับการทำ YouTube นะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะเรากลับมารีวิวเป็นสมุดเก็บการ์ดนะคะ ที่เรามีทั้งหมด 2 เล่มนี้ ก็อันนี้นะคะจะเป็นสมุดเก็บการ์ดปกติ ส่วนอันนี้จะเป็นเก็บโปสการ์ดนะคะโพลารอยด์หรืออะไรแบบนี้ที่ได้มาจากอัลบั้มนะคะ อันนี้คือเสียงเราไม่สบายนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการติดโควิดรอบ 2 ค่ะทุกคน ก็คือรอบแรกเราติดช่วงสอบเข้ามหาลัยนะคะ ก็คือ เราไปสอบ9สามัญใช่ไหมคะ วันสุดท้ายแล้วกลับมาบ้านก็เริ่มมีอาการ แล้วก็ติดโควิดเลยนะคะ อีกวันหนึ่งแต่ว่ารอบแรกเนี่ยคือเราอะอาการไม่หนักเลย ก็คือวันแรกของการที่รู้สึกว่าจะติดอะก็คือเรารู้สึกว่าเราตัวร้อนๆแล้วก็เหมือนมีอาการแบบไม่สบายตัว อันนี้จะเป็น รอบแรกที่ติดโควิดเลยตอนช่วงน่าจะประมาณมีนาหรือเปล่า ก็เราก็แบบหลังจากวันที่ติดแล้วอะค่ะ ก็คือไม่มีอาการอะไรเลยคือแบบเหมือนไม่ติดเหมือนไม่เป็นอะไรเลยอะหลังจากนั้นเราก็โอเคเข้ามหาลัยเรียนตึ๊ดๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเทอม2ของมหาลัยนะคะ ก็เรากลับบ้านมาใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวาน เรากลับมาวันที่ 3 เป็นช่วงคอนของ 127 แล้วก็กดบัตรไม่ได้ด้วย ก็ไม่ได้ไปด้วย แล้วก็แบบเสียใจมาก แต่ก็ ไม่เป็นไรนะ แล้วเราก็แบบว่าวันที่ 3 เราก็ไปดูหนังน้องดีมนะคะ เพราะว่าจองเอาไว้แบบกลับมา จากที่มหาลัย แล้วก็ดูหนังน้องดีมก็คือไปจองไว้กับเพื่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็คือดูหนังเสร็จเรากลับมาบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาการแบบเราหนาว แล้วก็เรารู้สึกว่าเราคันคอ เจ็บคอ ตื่นมารู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออก ก็เลย แม่ก็บอกว่าอาจจะแค่เป็นหวัด แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจเราก็เลยตรวจนะคะทุกคนแล้วก็ตรวจแบบนี้เดียวก็คือ2ขีดอีกขีดนึงก็คือจางมาก แล้วก็เลยแบบว่าโอเคติด แต่ว่ารอบนี้อาการคือหนักมากคือเจ็บคอแบบสุดๆ แบบเจ็บคอกลืนน้ำลายก็เจ็บคอแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แบบอาการไออ่ะก็คือหนักมากจริงๆ อันนี้ก็คือแบบรู้สึกว่ารอบสองอ่ะติด แล้วเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอาการแย่กว่ารอบแรกอีก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราติดมาจากไหน แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ใกล้จะหายแล้วแหละมั้ง อันนี้นะคะ เป็นของ ABC Bubble อะไรสักอย่างอันเนี้ยจำไม่ได้มันมีชื่อไหมอะซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ชัวร์ว่ามันชื่ออะไรนะ เพราะว่าลืมแล้วซื้อมานานมาก อันนี้นะคะ ราคาแรงอยู่นะ ราคาประมาณ900ถึง1,000 บาทนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นแบบ คือมันน่ารักมากเลย แล้วก็อันเนี้ยจริงๆ คือเราเห็นจากพี่สาวเกาหลีที่ใช้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักก็เลยซื้อตามมานะ สติกเกอร์น้องกลมโดรีเนี่ยคือไม่กล้าใช้มันน่ารัก ว่าที่เราเอากระดาษมาเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบแพ็คใช่ไหมแล้วเราก็กลัวว่าแบบเวลาแพ็คไปแล้วมันจะไปโดนการ์ดนะคะ เราก็เลยไม่ใส่การ์ดหน้านี้เลย วันนี้นะคะ ราคาแรงมาก แต่ว่าเราชอบมากแบบนี้ แล้วก็น้องแฮชานทะเลอันนี้นะคะ ก็คือแพงเหมือนกัน แล้วก็ได้มาตอนแพงมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าราคาจะลงตอนไหน แต่ว่าก็ซื้อมาแล้วก็เลยปล่อยใจนะคะจอยๆ อันนี้เหมือนจะแกะได้เองนะ แล้วก็มีน้องแฮชานหมวกดำซื้อป้าแบบ เออ มันไม่ซื้อไม่ได้อะมันแบบว่า เออ มันแบบไหนๆแล้วอะก็ซื้อมาเลยนะคะ ก็เลยแบบว่า ซื้อมาราคาแรงมาก แล้วตอนนี้ก็คือราคาลงฮวบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องแฮชานซาริโอทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ น่ารักมาก บูมอันนี้ก็คือรอบ presale เนาะก็แบบ เอ้ย รอบ restock อะก็คือหมายถึงว่าทำใหม่อะแล้วแบบเราดีใจมากเพราะว่าแต่จริงๆอะถามว่าเราจะซื้อตอนที่มันราคา 3,000ไหมอะเรายังไม่ซื้อทุกคน เพราะว่าเราอะไม่ค่อยชอบโฮโลแกรมเพราะว่าแบบมันงอง่ายส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยซื้อการ์ดโฮโลแกรมนะเพราะว่ามันงอง่าย แล้วก็อันนี้คือซื้อมาทำไมไม่รู้การ์ดเสื้อน้องแฮชานนะคะนี่ก็หามากับเพื่อน ราคาก็แรงอยู่นะน้องแฮชานที่เป็น อันนี้มันจะเป็นของ favorite อะไรสักอย่างนี่เราก็ซื้อมานะคะ แล้วก็มีน้องแฮชานฟันน้ำนม แล้วก็น้องแฮชานคิโนะมีโอโซนนะ ต่อไปนะคะเป็นวิดแฟนอะไรไม่รู้เวอร์1เวอร์2แล้วก็ digipack นะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่ digipack เอ้ยใช่ปะเออ digipack อันนี้เป็น season greeting ทั้งสองอัน แล้วก็เป็นWe Go Up นะคะน่าจะเป็น Lucky Draw สักอันหนึ่งอะแล้วก็อันนี้เป็นของเฟรม photo frame อะไรไม่รู้ซื้อมางงงเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นfan meeting นะคะ จริงๆ เราอยากได้อีกเบอร์มากกว่า แต่ว่าซื้อเบอร์นี้มาทำไมไม่รู้ งงหมดหรือเปล่า ใช่หมดแล้วก็ SMCU อันนี้ ม่วงกับ อันนี้เป็นอะไรบ้างอะ mini bag หรอ แล้วก็ อะไรไม่รู้อะ <laughs> นานแล้วอันนี้ของ127อะนานแล้วนะ ซื้อมานานละ แล้วก็อันนี้เป็น random หรือเปล่า เออจำไม่ได้ละ อันเนี้ยคล้ายกันมากสองอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นBlender ที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มีเป็นน้องแฮชานไดโนเสาร์เซต Slow A10 อันนี้ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ต่อไปอันนี้คือเหมือนกันแบบการ์ดแฝดหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนจะเป็นอะคริลิก แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นการ์ดบั้ม แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น lucky draw นะ แล้วก็อันนี้เป็น bead box นะคะ การ์ดเสื้ออันนี้ก็หารมาแต่การ์ดเนาะ อันนี้เป็น 2020 อันนี้แกะได้เองแบบดีใจมาก คือมันสุ่ม 23 คนอะแล้วแบบ เอ้ย สุ่ม 21 คนแล้วแบบเราได้น้องแฮชานคือแบบช็อก แล้วก็อันนี้เป็น resonance หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ empathy อันนี้ก็เริ่มมั่วแล้วนะคะ เพราะว่าไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะแล้วก็อันนี้ก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เสียง greeting <coughs> ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไร favorite ซื้อการ์ดตอนช่วงสอบอะทุกคน จะบอกว่าไร้สติมาก ไม่มีสติเลย เพราะแบบคือมันเครียดใช่ไหม แล้วมันก็แบบซื้อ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 กดซื้อกดซื้ออะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แบบการ์ดปกติ อันนี้ไม่น่าจะ feel อัปเดตอะไรเนาะ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าอัปเดตล่าสุดคือตอนไหนนะ เนี่ยเราชอบเก็บการ์ดที่มันเป็นแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมคือเป็นเซตเดียวกันอะแล้วมันสวยมากเลยอะเอาคืออะไรวะ นะคะ ก็ประมาณนี้ ตื้อๆแล้วก็มีแจมินแจมินอันนี้ก็เป็นแบบใบ feel แบบตำนานของเราอะเราไม่กล้าขายเลย อุ๊ย เนี่ย แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็มีหูแมว แล้วก็เราชอบเราสองใบนี้มากเลยทุกคน คือจริง ๆ อันเนี้ยมันเป็นเพลงเดียวกันปะ <laughs> มันคือเพลงเดียวกันใช่ไหมแต่แบบดูดิคืออันนึงแบบน่ารักมากอีกอันนึงคือแบบอ้าวอันนึงน่ารักอีกอันนึงก็เรามากอย่างเงี้ยคือแบบเราชอบแบบการที่มันวางคู่กันแล้วแบบเหมือนคนละคนอะเห็นปะคือแบบ ชอบมากที่เราแบบมีความภูมิใจมากทุกคนไม่รู้ว่า มีใครจะภูมิใจไปกับเราไหมก็คือตอนแรกใช่ไหมที่ใบเนี้ยออกมาก็คือเราเห็นแล้วล่ะรู้สึกว่าเราชอบเพราะว่าจริงๆมาชุดเนี้ยเป็นชุดที่อยู่ในรายการสักอย่างของ127แล้วก็คือหล่อมากแบบจริงๆแล้วแบบเป็นมาผมยาวอะเข้าใจใช่ปะเออคือหล่อแบบหล่อมากๆนี่ขออวยเลยแล้วก็แบบคือตอนที่ดูอะมันจะมีตอนที่มาหัวเราะอะที่มาหัวเราะแปลกๆแล้วโดยองก็หันมามองใช่ปะอัน
근데 이 X자는 뭐예요?
어디가 좋을 것 같아?
저기 제일 위에 거.
왜 안 돼?
นั่นคือตลกมากแล้วก็เลยแบบว่าพอเรารู้ว่ามันมีการ์ดที่ถ่ายเป็นเซตเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยอยากได้อะแต่ว่าคือตอนที่เปิดมาใช่ไหมเปิดมาวันแรกอะยังไม่แพงนะเนี่ยตอนแรกยังไม่แพงมากแล้วอยู่ๆอะราคาก็ดีดไป700แล้วก็เลยแบบโอ๊ะแล้วไม่ทันแล้วก็ซื้อไม่ทันด้วยคือเป็นราคาดีด700ที่แบบคนก็คือยอมจ่ายอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแพงอะแบบยังไม่เอาแล้วกันแต่คือใจอะอยากได้มาสักพักนึงแล้วแล้วอยู่วันนั้นอะอะไรไม่รู้ดลบันดาลใจให้เราอะ search keyword เข้าไปแล้วก็เจอคนขายเว้ย แล้วพอเราเจอคนขายใช่ไหม ด้วยความที่ว่าเขาลงมาสักพักหนึ่งแล้วอะแล้ว เราอะไม่รู้ว่า มันยังอยู่ไหมแต่ว่าเราอะเห็นว่าเขามีน่าจะหลายใบอยู่พอสมควรอะเราก็ทักไปว่าเรารับมาค่ะก็พิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมว่าเรารับมาค่ะแล้วมันสักพักหนึ่งแล้วเขาไม่ตอบมาเราคิดในใจว่าเออคงไม่ได้แล้วแหละมั้งแล้วราคามันดีด้วยอะเราคิดว่าเออคงไม่ทำใจก็ได้อะไรเงี้ยอยู่เขาก็ตอบกลับมาว่า เออเหมือนเราถามว่ามายังเหลือไหมหรือประมาณนี้มั้งเออแล้วเขาบอกว่ายังอยู่ค่ะรับไหมคะอะไรเงี้ยเราก็ตอบไวมากรับค่ะแล้วก็รีบโอนเลยทุกคนแล้วเราก็ได้มาใบนี้มาอยู่ในมือคือเรารู้สึกว่าแบบเราชอบการ์ดที่มันดูมีความทรงจำอะไรบางอย่างให้เรานะแบบเหมือนเรานึกถึงวันวันนั้นได้อะแล้วเราก็เลยแบบชอบมากชอบใบนี้มากซึ่งแบบคือหล่อมากนี่ไม่ยอมแกะจากซองจ้าเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบไอ้ตรงนี้มันจะขาด ก็เลยไม่ยอมแกะจากซองคือหล่อมากจริงๆนะคะแล้วก็อันนี้ที่ไปดูน้องดีมใช่ไหมอันนี้ได้มาเป็นจีซองแล้วอีกใบหนึ่งได้เชลเลอร์แต่ว่าอยู่กับเพื่อนเพื่อนเอาไปค่ะไม่เอามาคืนด้วยบียักอะก็ได้เชลเลอร์หัวม่วงคือแกะได้เชลเลอร์ตลอดก็คือเชลเลอร์หลักฉันจริงๆอาจจะบางทีจะต้องเกิดจากการเปลี่ยน main ว่าแบบเฮ้ยเราไปเป็น main คนอื่นไหมล่ะอะไรอย่างงี้เป็น โปสการ์ดนะคะแล้วก็โพลารอยด์เนาะ อันนี้เราทำเองนะน่ารักไหมชอบมากเลยอะ ยังไม่หลุดนะ อันนี้นะคะเปิดมาจะเป็นโปสการ์ดของมาร์ค2020
นะซึ่งคืนนี้หล่อมากจริงๆอะ น้องแฮชาน SMCU แล้วก็อยู่กับจามินจามินหล่อมากใบเนี้ยคือหล่อจริงๆทุกคน อันนี้มาร์คแล้วก็มีวินวินนะคะ อันนี้แฮชาน อันนี้ก็แฮชานแล้วก็อันนี้แฮชาน อันนี้น่าจะเป็นปีไหน อันนี้น่าจะเป็นปีก่อนอันนี้นะ ตึ๊ดตึ๊ด อันนี้จีเซลคือจริงๆอะเราไม่ได้ตามจีเซลขนาดนั้นแบบเราไม่ได้ตาม aespa ขนาดนั้น แต่ว่าเราอะชอบน้องเจลมากแบบเป็นคนที่ชอบแบบชอบแล้วรู้สึกว่าเขาสวยมากเลย แล้วก็อันนี้ได้เป็นโปสการ์ดจองอู ยองอูแล้วก็มีมาร์กอันนี้ แล้วก็อันนี้ได้แจมินนะคะแบบดีใจมากอ่ะอุ้ยทำไมมันว่างไว้หน้าหนึ่งอะ แล้วก็เป็นมาร์กมีแฮชานแจมินแฮชานนี้ Universe เอ้ย Let's play ball แล้วก็อันนี้สวยมาก อันนี้สวยจริง แล้วก็ อันเนี้ยเอออันเนี้ยก็เขียนได้แฮชานอันเนี้ยเห็นบ้านน้องแฮชานจะมาแกล้งๆอันนี้เป็นรูปมาร์กนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์127แล้วก็อันนี้เป็น รูปจากอะไรสักอย่างของน้องดรีม <coughs> ต่อไปอันนี้เราชอบรูปที่ รูปไหนวะ รูปใกล้ๆอ่ะรูปเมื่อกี้แน่เลยอันนี้เนี่ย ชอบอันนี้ แล้วก็ จะมีอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดที่ได้มาจากดูหนังน้องดีมาแบบหนังดีมาก
ดีจริงๆทุกคนแบบคือมันแบบว่าคือเราไปดู2รอบนะคะเพราะว่าเรื่องมันเกิดจากเรื่องมันตลกมากก็คือ เราคุยกับเพื่อนไว้ว่าแบบโอเคเนี่ยเราไปดูหนังน้องดรีมกันนะแล้ว เราอ่ะก็จองกันใช่ไหมจองกันเราอ่ะคุยกันว่าโอเควันที่3 บ่ายโมงครึ่งพารากอนเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็จองไปไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะแล้วแบบเราอ่ะไม่ตั้งนาฬิกาปลุกมาไม่ตื่นมากดอ่ะตื่นมาทีก็คือ มันจะหมดแล้วแล้วคือเราอยากได้แค่รอบบ่ายครึ่งไม่อยากเปลี่ยนก็เลยรู้สึกว่างั้นเอาบ่ายครึ่งนั่นแหละ แล้วก็เลยแบบว่าโอเคจิ้มไปรอบบ่ายครึ่งแล้วนานมากกว่าจะซื้อได้อะจนแบบโอเคได้แล้ว ก็โอเคดีลกับเพื่อนว่าโอเคแบบเดี๋ยวไปเจอกันเนาะอะไรอย่างนี้แล้วพอเสร็จทีเนี้ยวัน ที่ผ่านมาที่เรากลับมาบ้านใช่ไหมก็คือเราอะกลับมาแล้ว เราไม่รู้จะไปไหนก็เลยโทรไปบอกเพื่อนอีกคนนึงที่อีกวันหนึ่งอะจะไปดูน้องดรีมด้วยกันแล้วนะแต่คุยกันว่าไปดูหนังกันไหมรอบ 3 ทุ่มแล้วแบบเพื่อนบอกว่าได้ก็เลยแบบเอ้าแล้วก็ไปเลยใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยทุกคนคือสิ่งที่ว้าวมากคือเราอะจองของน้องดรีมคือไม่ใช่ 4DX ใช่ปะคือ 4DX มันจะเป็นแบบที่มันจะมีเสียงมีกลิ่นมีเก้าอี้โยกอะไรแบบเนี้ยอันนั้นคือจะเป็น 4DX ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่เราจองมันเป็นปกติแต่มันเป็นปกติที่มันเป็น Screen X ทุกคน Screen X คือมันว้าวมากอะคือเราเพิ่งรู้ว่าแบบอ๋อพารากอนมันมีโรง Screen X เว้ยซึ่งคือโรง Screen X มันจะเป็นแบบ คือมันจะไม่เหมือนโรงปกตินะคือโรงปกติอะคือมันจะคือมันเหมือนโรงปกติแต่แค่เขาทำเป็น Screen X อะ get ไหมคือถ้าสมมติว่าโรงปกติเราดูหนังอะคือเราก็ดูแค่ข้างหน้าใช่ปะแต่ด้วยความที่หนังน้องดรีมอะมันทำมาเป็น Screen X อะการที่พอมันฉายแค่ข้างหน้าแล้วรอบข้างอะถ้าเราดูแบบโรงอื่นที่มันมีรอบข้างคือเราก็จะไม่ดูรอบข้างใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันมีโรงรอบข้างอะทุกคนมันก็เลยได้ดูเป็นแบบรอบแล้วเหมือนแบบน้องดรีมรอบเราอะเข้าใจว่าน้องดรีมอยู่รอบเราอะแล้วมันแบบว้าวมากเช่นแบบสมมติว่ากล้องอะกำลังจับอยู่ที่แจมินใช่ไหมแต่รอบข้างเป็นแฮชานเนี้ยเราก็สามารถหันมองเป็นมองน้องแฮชานได้หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันแบบว้าวว้าวมากตกใจมากเพราะแบบว่าตอนจองก็คือไม่ได้ดูเลยว่าแบบออกมาเป็นรอบ Screen X นะอะไรเงี้ยตลกตัวเองมากอะแล้วหลังจากนั้นก็คือพอดูจบคือแบบประทับใจมากแล้วร้องไห้แบบร้องไห้จริงจังมากแล้ว พอวันที่ดูจบอะวันนั้นก็คือร้องไห้แบบวันแรกเลยอะร้องไห้นะรู้สึกแบบร้องไห้แล้วแบบน้ำตาไหลแบบสุดๆพอคิดว่าวันที่สองที่ไปดูอะยังไงก็คงไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าเราดูมาแล้วไงเออ สรุปก็คือร้องหนักกว่าเดิมแล้วรู้สึกว่ามันซึ้งกว่าเดิมอะไรด้วยอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบมันดีมากจริงๆอะมันทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปคอนนะแบบเราต้องไปคอนให้ได้เลยอะไรแบบเนี้ยดีมากจริงๆอะคือเราเพิ่งรู้ด้วยว่าแบบมันเป็นจบนั้นอะแล้วเราก็ตื่นเต้นกับเพื่อนอยู่แบบเฮ้ยมันเป็นจบนั้นแกอะไรเงี้ยตลกอะโอ้ดูดิเขาหล่อมากเขาเหมาะกับกล้องฟิล์มมากๆจริง เออทำไมมันไม่ทำแล้วอะ เนี่ยค่ะทุกคนจริงๆเราเป็นไดบึกนะคะโอเคหมดแล้วนะคะก็เหมือนมารีวิวเนาะเหมือนมารีวิวหนังน้องดรีมด้วยอะไรอย่างงี้โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย